ับสบายดีสวัสด,ดีเนาะเฮ้พี่น้องเล็บีเบิร์ดสุกูสุคนน้ำเด้อจะยินดีตอนฮับข้อสู่ซองแมวคนบ้านป่าเนาะเฮ้พี่น้องมืันนี่กำผู้ผอกับซาแมวคือเก่านะกะบ,บรรยากาศยามแรงๆเนาะเฮ้พี่น้องมัอนี่กับซาแมวกัได้มา,ลาลเลาะปลาเลาะดงอ้เนาะเฮ้พี่น้องมัอนี่นักซาแมวกับชิน่าหาเลาะเลาะโขกเนาะหาเก็บผักหวาน,นาเนาะซาแมวก็มากับเอยของซาแมวเห็นบ่เอยซาแมวเราไปของฝุ่นเนาะ แซมแยวก็สิเราหาฝังนี่เนาะไปพี่น้องเดี๋ยวฮองกับไปหาผลในของกันเนาะว่าแซมแยวสิหาผักหวานใดดูบอกเเดี๋ยวฮองกัดไปกันเลยเนาะไปพี่น้องทางทางนกระสิเขียวอุ้มถุมเนาะไปพี่น้องเพราะว่าสเป็นเขาหน้าแซงเอาเลยซซมแยวเนาะเขาหน้าแซงเราเห็ดก็ล่งเขียวอยู่เนาะอันนี้ก็คือซมแยวก็พ่อแล้วเนาะต้นผักหวานเนาะโอ้มันคือเขียวอยู่ แต่ว่าบอสซงซิมีบันไดอกเบมือนเนาะอันนี้ก็คือต้นผักหวานใหญ่เนาะพี่น้องเห็นมาสูงๆเนาะแต่ว่ามันก็ร่งโป่งนิดเดียวเนาะพี่น้องป่งบาลายเนาะเห็นบนี่ก็รลังป่งเนาะเพราะว่าเขาจะาบันไดเอาบันไดเอาแบบว่าบันไดเอาอันนั้นมันออกนะบันไดเอาใบเนาะ้าเข้อเอาใบมันออกมากแต่กระสีอันกะสีออกเนาะ อีกอย่างคนกับบ่ค่อยได้ตกโอ้เบิ่งต้นมันสูงเลยเด็เห็นได้ใช่เอาไรบันนี้จะได้ขึ้นแน,น,น,น่บันเอะนเบิ่งต้นมันนี่ยพัออกสูงๆหน่อยสักกูเอาบ่ได้ใช่มวขึ้นบพรเป็นระบัดน,นี้เอาก็นี่ะบเก็บเอาเถอะเออไปฟังพุ่นบ่พ่อฮัานาก,กีบ,บ่ เออเอ้อของสซมแม่เราอื่นเนาะคิดว่าสซมแมลวลงป่าลงป่าลงดงเนาะให้พี่น้องกระพากันไปเนาะเอ้ยอเอาอันนี้อากาศก็ห่อนเนาะให้พี่น้องเพราะว่าฝนก็บ่ได้ตกยามแหลงว่าง,ะะง่ายซะเนาะยามแหลงอากาศก็ห่อนแบบจักสิวา่าลมก็นิดนึงเนาะแต่ว่ามันห่อนแห้งเ่าซิเนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งเนาะอ้าเหยียบน้ำ แต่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 เนาะเบิ่งคิดเบิ่งความมันเหอนเนาะให้พี่น้องแดดเปียงเปียงเลยห้าะเบิ่งแถวอีกแล้วเนาะโอ้โหจุดเสดลืมแล้วเด้เลยล้ลืมลื่มแล้วเด้อมันจากทางไหนเป็นทางใดล่ะไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วแบบนี้เนี่นยห้าเบิ่งให้เบิ่งมีแต่เบี้ยมันะอันนี้ก็ เบิ่งออกนิดเดียวเนาะเบิ่งตนเนาะเวลาก็พ่อได้เก็บอยู่เนาะเล่มเอายังไงเนาะว่าสีออกลายกับพอมันฝนบตกนะเนาะก็คือเขาเล่มเอาวาสีเอานาะให้พี่น้องจักกระจันกระย่างทันหงอยู่กระล่างแบบหงน้อยเดียวเนาะให้นพี่น้องแต่ว่ามันมาทันหอดแบบว่าเราดูมันเนาะ กะแต่ว no, si ่ามันก็ไก่แล้วสนเนาะเดือนสี่ขอยนี่ก็ไก่เสียด้ติดจักจันแล้วเด้อบ่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเนาะเนาะสบงมีแต่เบี้ยเนาะเบี้ยเล็กน้อยเห็นปะแต่ก็เก็บก็พอได้กินอยู่เนาะเห็นปะเด้อมีตะเบี้ยมันทางนั้นเลย แมวก็บ <c Dante food vens> uh ่ได้หาแหนะไข่มดแงเนาะแกงใส่เบิ่งเนาะหากินแบบธรรมชาติเนาะหาหาง่ายหาง่ายแต่ก็พอได้กินอยู่ว่าซั่นเนาะบ่งกว่าได้ซื้อเอ้อๆๆเอ้ยนี่ก็สิประมาณ แต่สเมลกระว่าแล้วก็คือหาเก็บหบาโฮมแบบว่าบันหน่อยโฮมบันลายเนาะให้พแบบหหหี่น้องก็คือได้กรได้อายุพอได้กินเนาะเห็นี่น,น้องะ็มือได้ก็บได้ให้เบได้กิเนาะให้พี่น้องเนาะก็ได้พอได้แกงละเด้นี่เนาะให้พี่น้องเลยสเมลก็แบบเก็บมาเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยแบบสีเนาะก็โฮมกั้นแบบสันเนาะบ่อนเล็กบ่อนน้อยเนาะก็พอได้แกงแบบสีเนาะ โอ้แล้วกับพักวันก็คือแบบเกิดอยู่แข้มห้แคข้มหน้าเนาะให้พี่น,อน<า>้องแข้มห้แคมหน้าเวลาออกมาจอบห้จอบสวนก็นแบบจอบหน้ากับพ่อได้เนาะพ,พ่อได้กินหนูสั่นเนาะจอบหน้ากับาหาเห็ดไปหาพักวนนันนําเนาะให้พี่น้องกับพ,พ่อพอแล้วกับพ่อได้เก็บเนาะให้พี่นอ้องม่อยู่ได้อยู่เนาะ พอได้เก็บพอได้แก,แกงเนาะต้นตัวง,งามต้นก็สูงตัวได้สูงสูงแถวว่าบงโอ้ยเนาะมันแดงมันแดงเนาะแดงนี่ก็ได้ต้นแม่แบบว่ามันแถวนี้มันคือมันมีมีเบียร์แล้วก็มีกกมนนันนำเนาะให้พี่น้องโอ้ยคือสิบหกแถววันนี้เนาะผักเตียวัผักวานก็เริ่มโป่งเบิดแล้วเนาะให้พี่น้องเอ้ย ไม่ส on <LO AT> ิหย่างไปพังคนเนาะเพราะว่าทั้งลังเทียงกับมีลายอยู่เนาะย่าหนุนเขาเอาบ้นก็บอกกี้เฮ้ยย็นเไหนวะสนุมโอ้สนุมตายเลยป่เนี่ยตามหัวตามหอว ô khiệt nổi ơ nó, năm thẻ linh mới... này bà, linh năm em mười năm trăm linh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  năm xin linh năm lại, linh bay trăm đó năm xin linh năm trăm linh năm Lai <laughs> bỏ Nhà người ta mày hộ là bọn là tựa Tựa mới chắc là bọn là cái lái nào mà Hắn Không bẹt không có khơi đi kép bỏ hả Xuân hắn không Ô mẹ không lao vào lắm mày vậy Mười vậy ป้ามันยังหน่อยพี่ียงเด็ดนยังน่อยทนนัดีหรหน่อยป้าคือวบาบัตร่นเขาละอ่ะเก็บเก็บเก็บมื่อยอ่ะมดุ่งม่ซีประมาณนี้นาะให้พี่น้องฝาก้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนาเด้อเ่นบ่ไหลไลเลยเด้นี่พอได้เกงเลยได้เอ้ยบักเหลไหล